ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราเล่าถึงเรื่องราวของกำไลมาศกัน อันนั้นเป็น อี พี หนึ่งค่ะ ครั้งนี้มาต่อกันที่ อี พี สองนะคะ เกี่ยวกับกำไลมาศอีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าเรื่องราวนั้นค่อนข้างที่จะเข้มข้นและก็สนุกสนาน อี พี นี้รับรองว่าสนุกกว่า อี พี ที่แล้วแน่ๆค่ะ กำไลมาศค่ะก็คือกำไลทองคำแท้จากบางสะพานที่มีน้ำหนักถึงสี่บาททำเป็นรูปตะปูโบราณสองดอกไขว้กัน ปลายตะปูเป็นดอกเดียวกัน แล้วก็เป็นกำไลที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้า พระราชทานให้แก่สนมเอกคนสุดท้ายของพระองค์ค่ะก็คือเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับกำไลมาศไว้ว่า ในวันเฉลิมพระที่นั่งนี้ทรงพระมหากรุณาสวมกำไลทองรูปตะปูพระราชทานข้าพเจ้าทรงสวมโดยไม่มีเครื่องมือ บีบด้วยพระหัตถ์ รุ่งขึ้นจึงต้องรับสั่งให้กรมหลวงสรรพศาสตร์พาช่างทองแกลเลิศฝรั่งชาติเยอรมันนำเครื่องมือมาบีบให้เรียบร้อย และนี่ก็เป็นสิ่งที่เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ ถือว่าเป็นวันที่ท่านมีความสุขมากที่สุดตลอดชีวิตของท่าน กำไลมาศมีตัวอักษรซึ่งเป็นบทกลอนพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสลักไว้บริเวณด้านบนของกำไลค่ะว่า กำไลมาศชาตินพคุณแท้ ไม่ปรวนแปรเป็นอื่นยั่งยืนสี เหมือนใจตรงคงคำร่ำพาที จะร้ายดีขอให้เห็นเช่นเสียงทาย ตาปูทองสองดอกตอกสลัก ตรึงความรักรัดไว้อย่าให้หาย แม้รักร่วมสวมใส่ไว้ติดกาย เมื่อใดวายสวาดวอดจึงถอดเอ่ย และเมื่อเจ้าจอมสดับค่ะมีอายุได้ยี่สิบปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคต ในวันนั้นเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับมีความทุกข์แล้วก็เศร้าโศกเป็นอย่างยิ่งค่ะ ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า ใจคิดจะเสียสละได้ทุกอย่าง จะอวัยวะหรือเลือดเนื้อหรือชีวิต ถ้าเสด็จกลับคืนมาได้ ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นใจที่คิดแน่วแน่ว่าตายแทนได้ไม่ใช่แค่พูดเพราะๆคุณจอมเชื้อเอาผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งมาให้ข้าพเจ้าบอกว่าท่านได้ประทานไว้ซับพระบาท ข้าพเจ้าจึงเอาผ้าที่ซับพระบาทนั้นแล้วพันมวยผมไว้แล้วก็นั่งร้องไห้กันต่อไป นี่คือเรื่องราวความรักค่ะของพระพุทธเจ้าหลวงและเจ้าจอมสดับ เจ้าจอมองค์สุดท้ายนะคะในรัชกาลที่ห้าซึ่งเรื่องราวต่อจากนั้นนะคะ ต่อจากวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เสด็จสวรรคตแล้ว หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับท่านก็ได้ถวายคืนเครื่องเพชรทั้งหลายที่ได้รับพระราชทานมา แด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจนหมดสิ้น เหตุก็เพราะว่าหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าสวรรคตมีการกล่าวหาค่ะว่าพระสนมนำของมีค่าออกไปจากวังโดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้เกิดการทวงคืนของพระราชทานกันขึ้นค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกค่ะทรงอธิบายถึงเรื่องยุ่งๆจากฝ่ายในที่เคยใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทแต่มีอันถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หยิบฉวยของมีค่าออกไปจากวังในซึ่งบันทึกนั้นกล่าวว่า ขณะที่เกิดโกลาหลขึ้นเมื่อข่าวการสวรรคตแพร่ออกไป อันหนึ่งมีข้อที่ควรจดไว้ข้อหนึ่งคือเมื่อคืนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนั้น ฉันได้รับลายพระหัตถ์เสด็จแม่ว่าด้วยเรื่องของต่างๆส่วนพระองค์ของทูลกระหม่อม ลายพระหัตถ์ตอนหนึ่งฉันได้จดข้อความไว้มีดังต่อไปนี้ ยังมีของอื่นๆอีกของทูลกระหม่อมที่ไปตามเรียกเอามาได้คือแหวนนินวงหนึ่งท่านรับสั่งให้หาไว้สำหรับจะประทานราชทายาทเยอรมันมีผู้ฉวยเอาไปนี่ไปเรียกของอื่นๆที่จำได้แหวนวงนี้จึงพลัดขึ้นมาด้วยในวันสวรรคตที่ให้เก็บของต่างๆในห้องที่พระบรรทมได้ยินว่าเจ้าจอมที่เก็บกุญแจของได้ไขหยิบเอาของห่อผ้าลงมาห้องห่อเครื่องหน่อย แต่จะเป็นอะไรบ้างก็ไม่ทราบเพราะไม่ได้ตรวจตราอะไรกันกรมวังเข้าไปลั่นกุญแจตีตราภายหลัง บางทีของจะรั่วไปมากของดีๆของท่านยังมีอยู่หลายสิ่งไม่ได้แจกจ่ายให้ใครของที่ซื้อมาจากยุโรปก็ยังเหลือแต่จะเป็นสิ่งใดบ้างฉันก็ไม่เห็นที่พูดนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปด้วยโลภในสิ่งของเหล่านั้นแต่เห็นเป็นการไม่สมควรที่มีผู้กระทำเช่นนั้นก็เล่าสู่กันฟังพอให้ทราบและเห็นใจคนเท่านั้นว่าเขาไม่ได้เศร้าโศกและรักใคร่อะไรท่านนักหนามีแต่ต่างพากันวุ่นถึงตัวและโลภต่างๆเท่านั้น เดี๋ยวนี้ก็กำลังไว้หนวดเหลวๆถึงที่จะโกกฮาก็ไปขบขันกันได้ที่พระมหาปราสาทและคลั่งต่างๆนี่ก็กำลังร้องว่าจะลาออกกันแทบทั้งวัง เรื่องเจ้าจอมฉวยเอาของข้างที่ไปนั้นที่จริงก็อาจจะเป็นข้อควรที่เสด็จแม่ทรงฉุนอยู่บ้างก็จริง แต่ภายหลังเมื่อให้ไปเรียกเอาคืนก็ได้คืนโดยมากนอกจากที่เขาอ้างว่าเป็นของที่พระราชทานแก่ตัวเขาและมีพยานเบิกสมก็ตกลงให้เขาไปก็คำครหาที่ไม่เป็นธรรมนี้ล่ะค่ะที่กระทบไปจนถึงเจ้าจอมคนสุดท้ายนี้ผู้ที่ยืนยันว่าตนได้รับของพระราชทานมาเป็นกรรมสิทธิ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ท่านจึงคืนเครื่องเพชรที่ได้รับพระราชทาน คงเก็บไว้บางชิ้น และแน่นอนค่ะว่าหนึ่งในนั้นคือกำไลมาศ และหม่อมราชวงศ์เจ้าจอมสดับนั้น ท่านไม่เคยถอดกำไลมาศชิ้นนี้ออกจากข้อมือเลย จวบจนวันสุดท้ายของชีวิตของท่าน หม่อมหลวงภูนแสงสูตบุตร ผู้เป็นหลานสาวจึงเป็นผู้ถอดออกให้ และก็ได้ถวายกำไลมาศแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานพระราชทานเพลิงศพของเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับนั่นเอง และหม่อมหลวงภูนแสงสูตบุตรก็ได้เล่าเรื่องราว วันที่ถอดกำไลมาศค่ะ เมื่อครั้งที่เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับถึงแก่อนิจกรรม และต้องถอดกำไลมาศออกจากข้อมือ ทูลเกล้าถวายกำไลมาศแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า วันนั้นเป็นวันพระราชทานเพลิงศพค่ะ หม่อมหลวงเล่าว่าดิฉันพร้อมหมอและพยาบาลณที่นั้นต้องขนลุก เมื่อถอดกำไลออกมา เมื่อคุณป้าถึงแก่อนิจกรรม ดิฉันช่วยทำความสะอาดร่างกายท่านอย่างพิถีพิถัน อยากส่งร่างกายของท่านสู่สวรรค์ด้วยความสะอาด ในใจตอนนั้นดิฉันอดวิตกกังวลไม่ได้ว่า จะปฏิบัติอย่างไรกับกำไลมาศ ถ้าข้อมือของท่านที่ยื่นออกให้ผู้คนที่มารดน้ำ เป็นข้อมือที่มีกำไลประวัติศาสตร์นี้สวมอยู่ พวกเขาเหล่านั้นคงเก็บไว้เป็นภาพติดตาตลอดไป แต่ถ้าทางกายภาพหากปล่อยไว้ถึงเวลารดน้ำ แขนเกิดบวมขึ้นตามสภาวะจะทำอย่างไร ว้าวุ่นอยู่กับความคิดนี้ ในที่สุดก็โทรหาคุณพ่อนั่นก็คือหม่อมราชวงศ์แสงสูรลดาวัลย์ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ถอดเลย ถอดเดี๋ยวนี้ ดุ๊กต้องเป็นคนถอดเอง แล้วอัญเชิญใส่พานตั้งที่หัวเตียงให้ใกล้คุณป้ามากที่สุด ดิฉันโล่งใจ รีบปฏิบัติตามทันทีที่แต่งร่างของท่านเสร็จ และดิฉันพร้อมหมอและพยาบาลณที่นั้นต้องขนลุก เมื่อถอดกำไลออก พระปรมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ปร ที่ท้องกำไล กลับปรากฏชัดเจนไม่เลือนลางเลยสักนิด ทั้งที่คุณป้าใส่มานาน ขณะที่พระราชนิพนธ์สลักรอบอีกสามด้าน ลบเลือนไปหมด ประหนึ่งจะสำแดงถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ปกปักรักษาคุณป้ามาตลอดทั้งชีวิต กำไลมาศนี้ถูกอัญเชิญตั้งหน้าโกศศพท่านตลอดช่วงเวลาบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน เมื่อถึงวันพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อดิฉัน เป็นผู้นำกำไลมาศขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ส่วนดิฉันนำตู้ทองบรรจุพระทน ซึ่งแกะสลักเป็นองค์พระ และล็อกเก็ตทับทิมฝังเพชรบรรจุเส้นพระเจ้าในล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ที่ทรงจารึกด้วยลายพระหัตถ์ไว้ด้านหลังล็อกเก็ตว่า ผมของจุฬาลงกรณ์ให้สดับ วันที่ เก้า มิถุนายน รศ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งคุณป้าอัญเชิญไว้บนหิ้งพระและบูชาทุกคืน ขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ซึ่งทั้งสองพระองค์เสด็จมาพระราชทานเพลิงศพคุณป้า ณ พระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส สิ่งที่เราทำได้ในฐานะผู้เป็นทายาทควรนำถวายคืนสู่ที่สูงสุด และเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะจะเก็บมาเล่ากันใหม่ในประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ